ทยอยจัดกันมาแล้วหลังจากสองปีที่ผ่านมาอัดอั้นเหลือเกิน
สจังหวัดบุรีรัมย์ค่ะ
ครับขอเชิญด้านบนเวทีครับเพื่อกล่าววัตถุประสงค์ของการ
ชัยวัฒน์จุนเจือพงศ์ หัวหน้าส่วนราชการจังหวัดบุรีรัมย์ ผู้แทนสำนักงานพาณิชย์จังหวัดภาคตะวันออกเฉียงเหนือ ประธานหอการค้าจังหวัดบุรีรัมย์ประธานอุตสาหกรรมจังหวัดบุรีรัมย์
สำนักงานพาณิชย์จังหวัดภาคตะวันออกเฉียงเหนือท่านพาณิชย์จังหวัดข้างเคียงนะครับ ท่านประธานหอการค้าจังหวัดบุรีรัมย์ ท่านประธานสภาอุตสาหกรรมจังหวัด
ขอเสียงปรบมือค่ะ และนี่คือนะคะกับพิธีการเปิดงานอย่างเป็นทางการกับพาณิชย์ชวนซื้อของดีถิ่นอีสาน at บุรีรัมย์ค่ะ
ครับผมแล้วโอกาสนี้
ขอบคุณทางท่านพาณิชย์จังหวัดนะครับท่านสุทธิศักดิ์พรหมบุตรก็ท่านได้ ของบประมาณไปที่ส่วนกลางที่กระทรวงพาณิชย์นะครับทางกระทรวงก็ได้จัดงบประมาณส่วนหนึ่งมาเพื่อที่จะกระตุ้นเศรษฐกิจในพื้นที่เนื่องจากภาวะโควิด สิบเก้า ที่ผ่านมาเนี่ยสองปีกว่าเนี่ยเราก็ได้รับผลกระทบทุกแห่งฉะนั้นเพื่อให้เกิดการจับจ่ายใช้สอยเกิด แหล่งที่จะจำหน่ายสินค้าของดีบุรีรัมย์แล้วก็ของภาคตะวันออกเฉียงเหนือเนี่ยท่านพาณิชย์จังหวัดก็จัด งานมหกรรมของดีบุรีรัมย์เนี่ยเพื่อ ช่วยกระตุ้นเศรษฐกิจในพื้นที่นะครับก็ได้เรียนเชิญกลุ่มผู้ประกอบการต่างๆมาออกบูธก็ด้วยได้รับความร่วมมือนะครับจากทางห้างสรรพสินค้าทวีกิจซูเปอร์เซ็นเตอร์เนี่ยท่านได้ให้ความอนุเคราะห์ให้ใช้สถานที่นะครับก็ทำให้ เกิดช่องทางจำหน่ายสินค้า เพื่อสู่ผู้บริโภคได้โดยตรงอีกทางหนึ่งครับ